ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีและแนวทางครับสำหรับท่านใด ต้องการยกเครื่องยกเกียร์นะครับยกเกียร์ตระกูล ฮอนด้าซิตี้แจ๊ส นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สำหรับมือใหม่หรือมือสมัครเล่นนะครับที่อยากทดสอบนะครับ ฝีมือตัวเองหรืออยากลอง ยกเกียร์นะครับยกเกียร์ก็มีหลายสาเหตุนะครับอาจจะเป็นซ่อมเกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์หรือเปลี่ยนชุดซิลนะครับซิลพวกซิลคอหน้าคอหลังเขาเรียกซิลเกียร์ แล้วก็ซิลคอหลังนะตรงที่น้ำมันเครื่องมันชอบหยดนะครับมีปัญหากันทุกคันนะครับ ฮอนด้า ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองเดี๋ยวมาดูวิธี ดูหน้างานจริงเลยครับวิธี ยกเกียร์นะครับด้วยตัวเองง่ายๆนะครับก็ไม่ง่ายนะยากอยู่นะ งานนี้ผมขอยกคนเดียวนะครับก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูตัวนี้เกียร์นะครับที่เราจะเปลี่ยนกันเป็นเกียร์เซียงกง ส่วนตัวนี้ก็เป็นห้อย เขาเรียกไว้ช่วยทุ่นแรงครับ มาดูนั่งงานเลยครับก็อันดับแรกก็ต้องยกแม่แรงให้สูงครับใส่ สามขาให้แน่นหนาครับการพลาดการหล่นนะครับ แน่นอนนะครับต้องถอดเพลาถอดล้อวิธีถอดเพลาก็เคยลงคลิปไปแล้วครับก็ถ้าใครอยากรู้ว่าถอดเพลาไงก็ไปไล่ดูคลิปได้นะครับถอดเพลา ถอดออกทั้งสองเส้นนะครับ เส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวา มาดูชุดท่อนบน ชุดท่อนบนก็จะมีพวกแบตเตอรี่กรองอากาศ ชุดสายไฟนะครับถอดให้หมดเลยนะฮะตัวนี้ถอดให้หมด ถอดให้หมดนะครับ แล้วก็จะมี ไดสตาร์ทผมถอดไปละ ชุดหม้อน้ำนี่ก็ต้องถอดเพราะว่าเราใส่ห้อยตัวยีราฟมันจะได้ไม่เกะกะนะเดี๋ยวทำให้ท่อแตกเข้าอะไรจะได้ร้อยตรงนี้ไปเลย หัวบูท แท่นเกียร์นี่ก็ต้องถอดนะครับส่วนตัวนี้ผมเริ่มคลายน็อตออกให้หลวมๆนะครับยัง ไม่ถอดให้สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกียร์หรืออะไรมันจะโยก ก็จะมีตัวสำคัญก็คือเดี๋ยวดูท่อนบนครับตัวนี้3ตัวบูทแท่นเกียร์ต้องถอดครับตอนนี้ผมคลายน็อตออกหลวมๆละแกนตัวนี้ก็ต้องถอดครับเวลาเอาเกียร์ลง ปลั๊กไฟถอดให้หมด ชุดท่อน้ำแล้วก็จะมีน็อตเบอร์17ตัวนี้ยึดไว้ข้างบนนะครับตัวนี้ตัวซูมให้ดู ตัวนี้ผมก็เริ่มคลายออกละ มีอยู่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่เป็นหันหน้ามาทางนี้ก็ตัวเดียว นอกนั้นก็ต้องมุดใต้ท้องครับส่วนไดสตาร์ทถอดไว้ละมีน็อต2ตัว ยึดข้างบนข้างล่าง เบอร์17ตัวนี้ยิงออกละ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันเลยอย่าลืมถ่ายน้ำมันเกียร์ออกนะฮะ มาดูชุดท่อนล่างกันครับ อาจจะคับแคบมืดหน่อยนะฮะ ชุดท่อนล่างต้องถอดอะไรบ้างก็ มาไล่ดูกันเถอะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับ เดี๋ยวไล่กันดูเลย ดูหน้างานจริงเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ชุดไดสตาร์ทถอดละ ตัวนี้เบอร์17นะครับคลายน็อตยึดไว้ให้หลวมไม่รอเลยฮะเนี่ยผมคลายน็อตไปละ เบอร์17มีหนึ่งตัวแล้วก็ข้างบนอีกตัว แล้วก็ไดสตาร์ทนี่มี2ตัวก็ถอดออกละ ตัวนี้อีกตัวนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวสำคัญก็ยึดไว้ คลายให้หลวมนะครับปึ๊บ มีตัวไหนอีก ตัวนี้ฮะเห็นไหมฮะ หัดขึ้นมาก็จะมีอยู่ตัวนี้ ก็คลายให้หลวมๆนะครับตัวนี้แล้วก็ชุดแท่น เกียร์นะแท่นเกียร์ตัวบูทคานล่างครับตัวนี้มี3ตัวนะครับนี่ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ข้างใน แล้วก็มาหลบอยู่ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับตัวเมียประกบอยู่ด้านนู้นก็ยิงไปมันก็จะหลุดนะครับ ตัวนี้ผ่านละ1เดี๋ยว ข้างล่างมี1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่7ตัวที่7นี่จะลำบากนะครับยึดอยู่ข้างบนนู้น เดี๋ยวต้องใช้ไฟสายช่อง นู่นหลบตรงนี้ เดี๋ยวขออนุญาตถอดตัวไอ้กรอบตัวนี้ออกนะมันเกะกะนะฮะเนี่ย ตัวนี้ไม่งั้นเอามือล้วงไปไม่ได้ต้องถอดออกนะครับไอ้ตัวยึด แทงเนี่ย ตอนนี้ผมถอดน็อตข้างบน2ตัวออกละเหลืออีกตัวนึงข้างล่างนี้ ถอดไปเลยเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนะครับ นี่ตัวนี้ถอดออกเลยครับเนี่ยเกะกะ หลังจากนั้นเราจะเห็นน็อตอีกตัวที่ลำบากที่สุดนะครับที่อยู่ข้างในนะฮะ ส่องไฟให้ดูนู่นนะครับใกล้ๆกับท่อน้ำนู่นนะ ตัวนั้นนะก็ ใช้เบอร์17นะครับ ใช้น็อตยึดออกเลย ก็มีเทคนิคนิดหน่อยนะครับก็ใช้ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้หลบข้างในอยู่ใต้ท่อไอเสียนะตัวนี้จะลำบากที่สุดนะครับ ตัวนี้เลย คลายออกให้รวมๆไว้นะครับเนี่ย พื้นที่จะน้อยนิดหน่อยนะฮะโอเค ตัวนี้คลายหลวมไว้แล้วครบละ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ตัวนี้อีกตัวนึงปึ๊บ นี่ มาไล่ดูกันแล้วครับกี่ตัวเนี่ย ข้างบนใต้ท่อเสียหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้สอง สองแล้วนะแล้วก็ตัวบูทแท่นเกียร์อีก2แล้วนะตัวนี้อีก3 2 3 4 5 6 7โอเค7ตัวนะครับที่อยู่ข้างล่าง ส่วนแถบข้างบนก็จะมีข้างๆก็มีไดสตาร์ทน็อต2ตัวแล้วก็ข้างบนยึดอีกตัวนึง ก็ไปนับเองนะครับ หลังจากนั้นอย่าลืมครับตัวนี้จะมี ตัวนี้เป็นน็อตปิดไอ้ตัว ต้องแกะออกนะครับแล้วตัวนี้ผมแกะออกให้ดูเลย ตรงที่ไอ้เขาเรียกไฟวินเหรอตัวนี้นะครับมีน็อตยึดอยู่ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวผมถอดขออนุญาตถอดแป๊บนึงครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน นี่ครับมี3จุด1 2 3ถอดออกให้หมดเลยครับถอดรวมแล้ว แล้วเราก็จะเห็นข้างในมันนะครับมีน็อตยึดอยู่ โอเค หลังจากนั้นเราจะเห็นตัวน็อตนะครับเบอร์10นะครับยึดระหว่างไฟวินกับแผ่นบางๆนะครับที่เป็นเชื่อมต่อกับชุด เครื่องนะครับเครื่องชุดไอ้ข้อเหวี่ยงเครื่องนะครับเขาเรียกซิมคอหลังนะคอหลังอันนี้คอหน้าอยู่สายพาน ก็จะมีน็อตยึดอยู่นะครับตัวนี้ แนะนำให้ถอดนะครับถอดออกมันจะได้แยกตัวระหว่างไฟวินกับไอ้แผ่นบางๆนะครับเรียกแผ่นสตาร์ทแผ่น คอหลังนะครับ ก็ใช้เบอร์10นะครับก็เดี๋ยวผม จะถอดนะครับถอดทีละตัวนะครับ ถอดนี่ถอดเบอร์10ถามว่ามันหลบมุมเราทำยังไงเราก็ต้องใช้ชุด เบอร์17นะครับตรงโมเล่นะครับหมุนนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะหมุนไปอย่างนี้ครับ ผมจะหมุนให้ดูครับหมุนอย่างนี้ใช่ไหมหมุนปุ๊บ ชุดไอ้ไฟวินก็น็อตมันก็จะหมุนมาทีละตัวนะครับเอาทีละตัวนะครับน่าจะมีสักประมาณกี่ตัว6ตัวมั้งเนี่ยเอาออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นพอออกหมดแล้วมันก็จะแยกอิสระละระหว่างแผ่นตัวนี้กับแผ่น เราก็จะสามารถถอดน็อตทุกตัวแล้วก็ใช้ห้อย ยีราฟตึงไว้แล้วก็งัดออกค่อยๆหย่อนลงมาโอเคครับเดี๋ยวงานต่อไปผมจะทำ ขายเขาเรียกขันน็อตออกให้หมดคงไม่ขันน็อตให้ดูครับเพราะว่าตัวนี้เป็นบอกวิธีแนวทางเดี๋ยวไปดู ตัวไอ้ที่เราจะยกให้ดู อันนี้ครับ มันจะมีติดอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย ถามว่าถ้าเราไม่ถอดเราจะถอดแค่เกียร์แล้วก็โยกออกมา มันจะทำให้เสียหายครับคือว่าตัวนี้มันสามารถดึงออกได้ แต่มันจะมีเกลียวของมันล็อกอยู่มันจะยากนะครับสู้ดีถอดมันไม่เหมือนโตโยต้าเนาะพื้นที่มันแคบ เนี่ยมันถอดออกได้เห็นไหม ถ้าเราไม่ถอดน็อตตัวนี้ ถ้าเราไม่ถอดน็อตตัวนี้ ใช่ไหม ถ้าเราไม่ถอดน็อตตัวนี้มันจะดึงไม่ออกครับเพราะว่ามันติดกับไอ้แผ่นที่มันติดกับเครื่องอ่ะมันจะดึงไม่ออก เราจะยกเกียร์ไม่ออกครับ เราต้องถอดไอ้ตัว นี้มันถอดออกได้นะ ถอดออกได้เนี่ยถอดออกได้ ถอดออกได้เนาะแต่มันต้องยึดกับน็อตเบอร์10ที่เราคอยหมุนนะเนี่ยตัวนี้มันยึดอยู่กับตัวนี้ ตัวเครื่องมันมาดูตัวจริงเลย นี่เครื่องมันตัวนี้แผ่นเครื่องครับ มืดหรือเปล่าไม่รู้โอ้ยไม่ได้เอาไฟมาส่องให้ดู นี่คือเครื่อง ฮอนด้า ครับตัว IDSI นะครับตัวนี้ครับเห็นไหม มันจะมายึดกับไอตัวแผ่นบางๆไอ้ที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยตัวนี้เป็นฝา ไอ้ครอบอยู่ที่คอหลังครับ แล้วมันจะมีน็อตหลบอยู่ข้างในในยิงอีก6ตัวถ้าเราไม่ถอดเบอร์10ตัวนี้ออกไงก็ดึงไม่ออกครับ บางคนไม่เคยถอดก็ไปถอดน็อตรอบเกียร์ออกแล้วโยกยังไงไม่ออกมันติดเบอร์10ติดอยู่กับไอ้เหล็กบางๆเนี่ย ตรงนี้นะ มันจะมืดหน่อยนะเนี่ยเป็นแผ่นบางๆเนี่ยข้างในก็มีน็อตยึดอยู่อีก6ตัว ถอดตัวนี้เสร็จแล้วก็สามารถเปลี่ยนซิลคอหลังได้ โอเคเป็นแนวทางครับเดี๋ยวผมจะทำการถอด น็อตยึดไฟวินนะครับที่ตัวเล็กๆเบอร์10แล้วก็เดี๋ยวจะทำการหย่อนเกียร์ลงมาละโอเคครับเดี๋ยวชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับเดี๋ยว คอยๆดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวทยอยถ่ายให้ดูครับโอเคครับ